นิทานเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง กับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง แม่ห่านนึกสงสาร จึงออกไข่ทองคำมาฟองหนึ่งให้แก่ชายชรา ชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขาย ได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมากมาย วันหนึ่ง เขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีกนับแต่นั้นเป็นต้นมา ชายชราผู้โลภมาก ไม่มีทั้งห่าน หรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย พุทธสุภาษิต คนโลภไม่รู้ทันว่าความโลภนั้นเป็นภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง